ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้
เป๋าตังใครอ่ะ เธอ เธอ เธอมา
ฮะ
กระเป๋าตังค์เธอร่วงใช่กระเป๋าตังค์เธอไหม
อ๋อใช่ขอบคุณนะเธอ
ไม่เป็นไร
ลืมใส่หูฟังล่ะ เอ้ยมากินข้าวกับเรามาเดี๋ยว
โอเค
ขอบคุณนะ
สามรู้คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
สี่ไฟหาความรู้มันศึกษาไม่เกียจไม่คร้านตั้งใจเพียรเขียนอ่านให้ดี
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
ห้ารักษาวัฒนธรรมหกศีลธรรมต้องมีในใจเป็นผู้ให้ด้วยใจแบ่งปัน
เก้าต้องมีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ10ต้องเพียงและพอในหัวใจ11เป็นคนเข้มแข็งไม่ยอมแพ้อำนาจบาดใหญ่12รักประเทศไทยรักส่วนรวม
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทย
อย่าลืมนะคะ 26 มิถุนาวันต่อต้านยาเสพติดค่ะร่วมผลิตนะคะนี่ค่ะอย่าลืมนะคะ
จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้องทำได้
26 มิถุนาวันต่อต้านยาเสพติดค่ะ ค่ะ
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดีต้องทำดีต้อง
นี่เธอ เธอเปิดน้ำเยอะอย่างนี้ได้ ยังไงเนี่ย ก็น้ำมันไหลแรงเราชอบอ่ะ แล้วเธอเปิดทำไมตั้งหลายก๊อกอ่ะ ก็มันจะได้ท่วมโรงเรียนไง จะได้มันท่วมทำไมฮะ ก็จะได้ขี่เรือมาโรงเรียนไง มันเกี่ยวไหมเนี่ย
โลกประกอบด้วยน้ำ3ส่วนหรือ 75% น้ำจืดของโลกเรามีเพียงร้อยละ 2.5 เท่านั้น และปริมาณ2ใน3ยังเป็นน้ำแข็ง คนเรามีชีวิตอยู่ได้โดยขาดน้ำไม่เกิน3วัน รู้ไหมบนโลกของเรามีความต้องการน้ำมากขนาดไหน ปิดเดี๋ยวนี้
ค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ ถ้าเรารักเมืองไทยจดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งที่ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้ ต้องคิดดี ต้องทำดี ต้องทำได้ เย้